แนะนำฮีโร่น่าใช้ไต่ rank ใน rank คอน 24 ดาวต้นซีซั่น SS ปัจจุบัน โดยจะมีฮีโร่ตัวไหนน่าใช้ไต่ rank กันบ้างติดตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋ง โดยคลิปนี้ผมจะมาแนะนำฮีโร่น่าใช้ไต่ rank ใน SS ปัจจุบันนะครับว่ามีตัวไหนกันบ้าง ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยเป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ซึ่งรวบรวมข้อมูลมาจากการที่ผมกด rank แล้วก็เจอมานะครับทั้งทีมตัวเองเล่นแล้วก็ทีมตรงข้ามเล่นด้วยนะครับซึ่งมี combo สุดนรกแตกหนึ่ง combo ที่ผมอยากจะมาแนะนำทุกคนมากเลยนะครับแต่เดี๋ยวไปรอดูกันในคลิปซึ่งก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้เนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับทั้งสองช่องทางเลย โดยผมเนี่ยจะมาแนะนำทั้งหมด 5 ตำแหน่งเลยนะครับตำแหน่งละ 2 ตัว ซึ่งผมเนี่ยต้องขออนุญาตตัดอาญาซิปและก็ลูอี้ออกไปก่อนนะครับเพราะทั้ง 3 ตัวนี้เนี่ยยังคงเป็นตัว meta ซึ่งผมเนี่ยก็แนะนำว่ายังต้องแบนอยู่นะครับแต่ถ้าหากหลุดแบนเนี่ยก็หยิบมาเล่นได้เลยด้วยเราเนี่ยจะเริ่มที่ตำแหน่งแรกนะครับนั่นคือตำแหน่งของ jungle นั่นเองในตำแหน่งของ jungle เนี่ยผมแนะนำเป็นคีล่านะครับบอกได้เลยนะครับว่าตัวนี้น่ะคือตัวโปคือตัวโกงอีกตัวหนึ่งเลยนะครับทุกคนซึ่งเป็นตัวที่ชนะทางทั้งตัวบาร์แล้วก็ fighter อีกหลายๆตัวนะครับยิ่งฟอร์เรนราชา offlane เนี่ยยิ่งเกลียดคีล่าเป็นพิเศษด้วยนะครับบอกเลยว่าคีล่าเนี่ยเป็นตัวที่ stomp lane ฟอร์เรนได้เก่งมากๆนะครับด้วยความที่ตัวของมันเนี่ยเป็นฮีโร่ assassin ที่โจมตีเป็นเวทนะครับซึ่งในช่วงต้นเกมเนี่ยทีมตรงข้ามนะครับจะไม่ค่อยออกทอยกันอยู่แล้วนะครับทำให้คีล่าเนี่ยเล่นต้นถึงกลางเกมได้ค่อนข้างดีเลยนะครับซึ่งข้อดีของคีล่าเนี่ยคือตัวของมันเนี่ยเดินเกมได้เร็วมากๆเลยนะครับโดยไฮไลท์ของคีล่าเนี่ยจะอยู่ที่ skill ultimate นะครับโดยไฮไลท์ของคีล่าเนี่ยเมื่อทำการกดเนี่ยจะสามารถวิ่งทะลุกำแพงได้นะครับที่สำคัญเนี่ยเมื่ออยู่ในคลื่นหรือกำแพงเนี่ยมันสามารถต้านซีซีได้ด้วยนะครับซึ่งด้วยความที่มันสามารถวิ่งทะลุกำแพงได้เนี่ยนั่นจึงทำให้คีล่าเนี่ยสามารถเข้ามาในมุมที่ assassin ตัวอื่นเนี่ยไม่สามารถเข้ามาได้นะครับนั่นจึงทำให้ support หรือ carry ทีมตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างปวดหัวเวลาเจอคีล่านะครับเพราะมันเนี่ยจะเข้ามาในมุมแปลกๆมุมที่เราไม่คาดคิดนะครับทุกคนส่วนข้อเสียของคีล่านะคือตัวมันเนี่ยเป็นตัวที่ฟาร์มค่อนข้างช้ามากๆนะครับทุกคนถ้าเราหยิบมานะมีโอกาสที่ทีมตรงข้ามเนี่ยเขาจะมา invade นะครับดังนั้นทีมเนี่ยก็ต้องค่อนข้างดูแลคีล่านิดนึงในช่วงต้นเกม และที่แย่ไปกว่านั้นเนี่ยก็คือ เมื่อเราทำการหยิบคีล่ามาเล่นป่าเนี่ยเท่ากับมันจะบังคับให้ทีมตรงข้ามเนี่ยเขาต้องออกทอยนะครับซึ่งเมื่อเขาต้องออกทอยเนี่ยมันก็จะทำให้ mage ทีมเราเล่นยากไปด้วยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งต้านเวท ROV มันกากส่วนตัวต่อมานะคือ RE นะครับเป็นตัวละครที่ถ้าไม่ถูกแบนเนี่ยก็ถูกหยิบมาเล่นนะครับทั้งทีมผมและทีมตรงข้ามเลยด้วยความที่ตัวของ RE เนี่ยเป็นตัวที่เดินเกมได้เร็วมากๆนะครับมี damage ที่หนักหน่วงเข้าถึงแผงหลังค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับจึงทำให้ตัวมันเนี่ยเป็นตัวที่น่าเก็บแรงมากๆส่วนข้อเสียเนี่ย RE เป็นฮีโร่เพศต้นเกมนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจบเกมไม่ได้นะช่วง late game จะเล่นลำบากมากๆนะครับซึ่งมันก็จะบีบให้เราเนี่ยต้องรีบเล่นต้นเกมต้องเร่งมากจนเกินไปนะครับจนบางครั้งเนี่ยเราเร่งมากเกินไปจนเราเนี่ยทำพลาดแล้วก็เกมแพ้ก็มีนะครับตำแหน่งต่อมานะคือตำแหน่งของ mage นะครับโดยฮีโร่ที่น่าใช้ไต่ rank ในตำแหน่ง mage เนี่ยผมก็แนะนำเป็นลิเลน่าและก็ยูเอนะครับสองคู่กัดตลอดกาลซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าถ้าไม่ถูกแบนนะถ้าทีมผมหยิบลิเลน่าทีมตรงข้ามก็หยิบยูเอนะครับถ้าทีมผมหยิบยูเอทีมตรงข้ามก็หยิบลิเลน่าโดยข้อดีของลิเลน่าเนี่ยจะเป็นที่โซนระยะได้ค่อนข้างดีมี mobility ที่สูงมากๆสามารถดักฆ่าได้เอง ที่สำคัญเนี่ยยังน่ากลัวมากๆด้วยนะครับในช่วงดัก 15 นาทีเนี่ยถ้าลิเลียหายตัวไปเนี่ยน่ากลัวมากเลยนะครับเพราะทีมตรงข้ามเนี่ยต้องกังวลนะครับว่าจะโดนดัก poke สองเป็นคนดักหรือเปล่าส่วนข้อดีของ UA นะคือมี mage ที่ damage แรงตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับและมีระยะการโซนที่ไกลกว่าลิเลน่าเพราะถึงแม้จะออกทอยเนี่ยแต่โดน UA ไปทีเนี่ยก็สะดุ้งเลยนะครับส่วนตำแหน่งต่อมาเนี่ยเป็นตำแหน่งของ support นะครับโดยฮีโร่ support ที่น่าใช้ไต่ rank น่ะผมก็แนะนำเป็นคิกซิกกับตีมี่นะครับบอกเลยสองตัวนี้มาแรงมากๆโดยข้อดีของคิกซิกก็เหมือนเดิมผมเปิดไฟเพื่อนได้เพราะเพื่อนย้าย map ค่อนข้างดีนะครับที่สำคัญน่ะมีความสามารถในการลดเกราะด้วยนะครับส่วนข้อดีของตีมี่ก็คือสร้างซีซีมหาศาลแล้วก็ boost เงินในเพื่อนร่วมทีมนะครับซึ่งตีมี่เนี่ยมันไม่ได้สร้างได้แค่ซีซีนะครับแต่มันแรงมากๆนะครับเวลาตดหนึ่งทีเนี่ยโดยถ้าทุกคนอยากให้ตีมี่กับคิกซิกโกงเนี่ยผมก็แนะนำนะครับว่าหยิบมา combo เช่นคิกซิก combo กับลิเลียนาส่วน carry เนี่ยจะเป็นแวนหรือไวโอเลตก็ได้นะครับหรือจะเป็นตีมี่ combo กับ mage อย่างอิลูเมียยูเอส่วน carry เนี่ยจะเป็นแวนหรือไวโอก็ได้นะครับบอกเลยว่าเป็น combo โคตระมหาบันไลนะครับทุกคนลองมาเล่นกันดูนะครับแล้วทุกคนจะรู้ว่ามันปั่นป่วนขนาดไหนซึ่งตำแหน่งต่อมานะคือตำแหน่งของ carry นะครับโดยฮีโร่ในตำแหน่งของ carry ที่น่าใช้ไต่ rank เนี่ยก็คือเอลสุและโจ๊กเกอร์นะครับโดยจุดเด่นของเอลสุและโจ๊กเกอร์เนี่ยก็คือตัวมันเนี่ยสามารถยืนเลนคนเดียวได้ค่อนข้างดี มีระยะโจมตีศัตรูค่อนข้างไกลนะครับจึงทำให้เอลสุและโจ๊กเกอร์เนี่ยสามารถยืนเลนคนเดียวได้สบาย และที่สำคัญเวลาก่อน fight เนี่ยสามารถกดดัน mage หรือ carry ทีมตรงข้ามได้ค่อนข้างดีเลยนะครับตำแหน่งต่อมาเนี่ยคือตำแหน่งของ offlane นะครับโดยฮีโร่ตำแหน่งของ offlane ที่น่าใช้ไต่ rank เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับไม่ต่างจากเดิมมากก็คือฟอร์เรนติโนและหยานนะครับโดยข้อดีของฟอร์เรนก็คือตัวมันเนี่ยสามารถหนึ่งกับใครก็ได้เลยในเลนไม่ค่อยแพ้เลนใครนะครับในช่วง late game เนี่ยก็ยังสามารถค้ำไปกับเพื่อนได้ด้วย แต่ข้อเสียของฟอร์เรนเนี่ยก็คือตัวมันเนี่ยค่อนข้างเหมือนตัว ATM นะครับไม่ว่าจะเป็น mage หรือป่าทีมตรงข้ามเนี่ยก็มักจะแวะไปหาฟอร์เรนเสมอ ซึ่งข้อดีของหยานเนี่ยก็คือตัวมันเนี่ยค่อนข้าง mobility ค่อนข้างสูงนะครับสามารถเข้าถึงแผงหลังได้ค่อนข้างดี ในช่วง late game เนี่ยก็การันตีนะครับว่าแบกทีมได้แน่นอน ส่วนข้อเสียเนี่ยตัวมันเป็นตัวค่อนข้าง late game นะครับดังนั้นต้นเกมเนี่ยจะค่อนข้างโดนหนักหน่อยนะครับดังนั้นถ้าผู้ร่วมทีมเนี่ยไม่สามารถยื้อถึง late ได้แล้วก็หยานเนี่ยก็เป็นตัวที่ไร้ประสิทธิภาพไปเลย และนี่ก็คือฮีโร่ที่น่าใช้ไต่ rank ที่ผมแนะนำนะครับตอนนี้เนี่ยเกมผมเปิดรับสมัครคนเข้ากิลด์อยู่นะครับตอนนี้รับที่ 30 ดาวขึ้นไปใครสนใจเข้ากิลด์เนี่ยสามารถ add ไลน์หน้าโปรไฟล์ที่เขียนว่า test guild ได้เลยนะครับและนี่คือทั้งหมดของ ROV จึงปังฝากกดติดตามด้วยนะครับสาระดีๆมีอีกเพียบ